สเปลซันเดอร์นี่หว่า
ยังวาร์ปไม่ได้นะเพื่อนวาร์ปไม่ได้
เฮ้ยเต้ยกูโดน
โตติทันปะ
ไม่ตายไม่ตาย
แต่ดันบนห้า
ไม่รอดนะบวกไว้ก่อน ก็คืออุลตร้าแมนปะคืองงกู
เออมันมันก็คืออุลตร้าแมน
ถ้าเกิดไปเลยต้องเรียกอุลตร้าแมน
ก็มันเหมือนอุลตร้าแมนอะ กูบอกนะทีมฝั่งตรงข้ามมันไม่รีให้หรอก
ไม่ดี
บอกแค้น
มันจะเอาแต้มคืน
บอกแค้น บอกแค้นครับแค้นไอตัวบนนะครับ
นี่เราจะเข้าไปอ่ะ
จะเข้าไปเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
เข้ามึงก็ต้องนำอ่ะไม่ใช่กูแน่นอน
ก็ใช่ไงกูต้องนำไปแล้วของกู เริ่มด้อนเขาจะบอกว่าอยู่แล้ว บุกไม่ไหวกูหนีฟาร์ม
อัพฮิว อัพฮิวดีไหมเนี่ยเฮียฮิวไม่คูดาวไวกว่าโลอีกเลย
นี่ดูนะหลายทาง ไม่ดีหรอกไม่ได้
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย มาจับ <laughs> เฮ้ยเสียด้วย
ไปบนกันไหมทางนั้นอ่ะ
<laughs> ได้ไปเลย
นะไปบนกันดีกว่า
เหรอ เล่นอยู่แล้ว ส่วนนี้เล่นอยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยให้ไปเฮไปบนดีกว่าเดี๋ยวให้ไปเฮบนเนี่ยเราอยู่ล่าง
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลยบนไปเลยก็ได้เดี๋ยวชนล่างเดี๋ยวชนล่าง
เดี๋ยวแล้วมึงเห็นไอเทมที่บ้านป่ะสปายแก๊สป่ะถ้ามันหมดเวลามันจะหายไปเอาไว้
หายไปแล้วปุ๊บปุ๊บเนี่ยหายไปแล้ว
<laughs> เอาเหี้ยหายไปเฉยเลยไม่ได้ดู
ถอดสมองเล่นไปเกมไปเกม
แต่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 โอ้ย ปีกแม่งใหญ่แม่งบางแล้วกูไม่เห็นคีปเลย
เฮ้ย โอ้โหดูโมเดล
โอ้โห โอ้โห
มาใครล่างเอาแฮงค์อยู่ล่าง
ดันบ้านเลยเดี๋ยวเต้ยปะ
ดันยากอ่ะ
ไม่ไม่ยากหรอกกูทำไม damage กูหนักจังอะ
บอกว่ากูยังไม่คีบสักตัวเลยสัตว์มึงลากคีบกูทุกตัวเลย เฮ้ยลากคีบว่า โอ้เจ็บเบา
นะเพื่อนได้หัวกะโหลกอะ damage มันจะเพิ่มขึ้นเท่าตัว
ผมลากคีบได้หัวกะโหลกเลยอ่ะสัตว์
เออ <laughs> ไม่มันหลุดด้วยไง
เออลากคีบมัน
ช่วยช่วยช่วยตี
เอาเอาเอา
<laughs> เฮ้ยอย่าดอดกูดิไปดอดเพื่อนกูหน่อย
นี่ไงตอดไงแล้วก็ตอดไง
สลัดให้แม่งครบครบสิบเถอะ แม่งดูดิมึงมึงจะกดไม่กดไอ้สัตว์แบตเตอรี่อะกูอยากรู้ถ้าครบสิบอะ
ตอดแม่งอย่างเดียว
แม่ง
อะไรเนี่ย โอ้ยกดแล้วเว้ย กดแล้วอ่ะ
ต้องกดอุ้ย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 
อ๋อเอ้ยแค่นี้ skill บ่อยกดแม่งเลยท่าน
<laughs> แล้วเต่ากูก็ชอบเป็นเงี้ยโดนฆ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอาตามเออ ไม่ต้องหวังนะหรอก แคนดี้พอน ไอเคนมาปะว่า
ไม่แน่ใจ
ไอ้เนี่ยตัวคิวแซนอ่ะ
<laughs> ได้ไงวะ
เห็นไหม ต้องเป็นตัวคิว เฮ้ยกดใหญ่เลยวะ
ตัดรูล่างนะ
โอ้รู้ล่างพวกกูไปตัดไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวกูต้องไปจริงๆไม่เอาเดี๋ยว ไม่ทัน
มันไปล่างนะไหม
เอาแบบทีหนึ่งก่อน เฮ้ยมีกินบ่อยอ่ะ
มีที่เด้งเลือดแล้วไง
อ๋อ เตะป๊อป อ่านะ แล้วต่อ
เนี่ยเต่ากูต้องเป็นงี้
เดี๋ยวเซิร์ฟไม่ไป
<laughs>
เดี๋ยวเซิร์ฟไม่ไป
เดี๋ยวเอาบน
ก็ได้ดีที่ข้างบนเว้ย นางแค่นวามนะเอา
อ่ะตัดให้อีกทีนึง
เฮ้ยระวังได้ไม่มีอะแป๊บนึง
นางเค้นมาแล้วไปแล้ว
มันเพิ่งวาร์ปบนไอสัตว์
เสร็จแล้ว เอาละ นี่มานางหมดแล้วนี่หว่า
โอ้ยไม่หมดหรอก
เอาล่างได้ปะ
ได้ได้
เล่นเล่นไปเลยก็ได้นะ มีมีจับ ลงไป
แบบ
<laughs> กำจัดทิ้งเว้ย <coughs> อ่ามันตีด้วย โอ้โห
เฮ้ยตายเลยเหรอ
ตายดิมันเป็นเวทอะ
ไม่หันหลังอ่ะเมื่อกี้
<laughs> แหมมันจะโหดขนาดไหนกันเจียวของมึงเนี่ย วิ่งมาได้นะวิ่งมาได้นะ โอ้ย
เอาเด็
อย่าดอ อุ้ยสัตว์ตกใจหมด เอาได้ได้
เฮ้ยไม่น่าเลย
เนี่ยว่าช่วยกลางได้หรอ
ก็ธรรมดากูก็ห้าวพอเมียเคิร์ดซับมิ่งห้าวหนักให้กู เฮ้ย ลองกันอะไร เฮ้ยเต่าเป็นสีเหรอวะ
เอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย เนี่ยเต่ากูชอบเชียวเซิร์ฟแบบเนี้ย
เบล
ไอ้เหี้ยชอบเชียวชอบเชียวเซิร์ฟแบบแปลกๆอ่ะไอ้เหี้ยเชียวเซิร์ฟตอนเขาเข้ามาเตะพอดีแล้วมึงก็โดนเตะ
เฮ้ย
มันทำไม่เสียจังหวะแล้วจะตายห่าเอาไอ้เหี้ย
มันเหมือนรู้นะว่าเราวิ่งอ้อมมา
อืม เฮ้ย ไอ้ที่เร่งเลือดนั้นน่ะมึงไม่ต้องใช้หรอกเชื่อกู
แบบว่า
เอาให้กูเถอะ
เดี๋ยวส่งไปนะชาไปให้เด้งไงเดี๋ยวให้ยืม
โอ้มันได้ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอามาให้กูยืมก่อนเดี๋ยวสัตว์เลือดกู
จะลงคิวอีก
เลือดกูจะได้เด้งไว
ดูล่างนะเพื่อน
รอบับกลาง
ๆได้ วาร์ปซ้อนได้นะบวกในบ้าน
มามารอได้ป่ะมารอได้ผมรอ
รอในบ้านเลยมึงไม่น่าตายง่ายขนาดนั้นหรอก ไปเฮเข้ามา
วาบัมจะเอามันจะ
เข้าป่า
เอ้ยวับวับบนล่างแล้ว
กูโดนว่ะแต่
ล่างในเยอะ ผมไปแต่ผมไป
มันเอากู
อันเตะติ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้ครับเหรอ
ไม่ได้อัพสิ กูกะ
โอ้ยครับ
กูกะให้มึงเต็มที่เลยไง โอ้โหโอ้โห
ถ้าถ้าเอามามันจะยืนหน่อยเลยเมื่อกี้
อืมยังไม่คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้
รอรอมา
โอ้ย
จับอยู่
มันก็คงรู้
ถ้ามันจะมาเล่นล่างนะมันก็เอา
มันก็คงรู้แหละว่ากูไม่อัพ
นะมันเอาหมดอะอะไรเงี้ย จริงมันไม่เคยพิจารณาเหมือนมึงมึงไม่ต้องห่วงหรอก
<laughs>
มันไม่เคยพิจารณาเหมือนมึง
ตัดได้ปะตัดได้ปะ
กูไม่เน้นกูไม่เน้นรอดเว้ย
ชิ
ก็เอาได้นะ
เตเลย เลือกดิ
บอกได้หมด
ตายแล้วมั้ง แล้วที่ถือวอร์ปล่างนะไม่ให้มันฟาร์ม
เออ
เฮ้ย
โหตายเลยเหรอวะเหี้ย
มันตัวเบิร์ดเยอะไงคิปเปอร์ ก็สอง
สวยเพื่อน
มันก็จะน่ารำคาญหน่อยนะไอ้สัตว์เป็นกูอะ
ก็เล่นกันได้ด้วย
<laughs> กูก็จะน่ารำคาญหน่อยนะ
ต้นไปขึ้นของแครี่
ได้ได้เล่นเล่นแครี่แครี่ไม่เล่นไม่เล่น
เออไม่ฟ้าไม่ต้องขึ้นหรอกเพื่อน
เล่น
ไอ้เหี้ยมันต้องขึ้น
เดี๋ยวให้เพื่อนขึ้น
ไม่ต้องต้องขึ้นฟ้า
ฟ้ามันต้องขึ้น เลือดมันไม่มีมึงดูดิ
ฟ้ากูไล่ได้
ถ้ามันไม่ไม่ไม่มีไอ้ลูกแก้วพันสองไอ้เหี้ยเลือดแม่งมีอยู่เก้า
ฟ้ากูไล่หมดได้หมด
ไอ้มันต้องมีมันต้องให้คนอื่นขึ้นให้ไฟฟ้ามึง
ร้อยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา เฮ้ยตัดดิตัดดิ
ต้องต้องแบบได้ถ้าเกมมันเกมมันหกน้ำหกน้ำแบบได้แบบได้
กูต้องออกรีมานาไหมเนี่ยกูถามจริง
ไม่ต้องพวกกูมันไม่ใช้มานานเยอะอะไรขนาดนั้น มันเดี๋ยววิ่งวีโฟร์พายสิบตลอด
เฮ้ยเต้ยเราควรไปเดฟบนนะเนี่ยไม่น่าปล่อยแตก เดี๋ยวได้
ตามวะล่ะถูกวาร์ปอะ
เออ ไม่มีวาร์ปกูดาวมึงไปก่อนเลย เดี๋ยวใส่โล่ไหม ถอยนะถอยนะ มันลงนะมันลงล่างไปนะสิบวิวาร์ปได้ หรือเปล่าเอามา
ได้ยี่หกรัวๆครับ
มีบึ้มเพื่อน นี่เล่น
ยี่สิบวีวาร์ปได้
<laughs> มันไม่เอากู
ดันบน
ต้องรู้นะเอา
เอาเอาปีบนก็ละ
เอากูไม่คุ้มนะ
ยังยังไม่เอามันนะรอรอ ต้องไม่เอามันเว้ยไอ้ไอ้แค่นั้นน่ะ ต้องเอาตัวอื่นก่อน
เอาไอ้เหี้ยมาอยู่นี่เฉยเลย
ผมไปซ้อนอยู่ผมไปซ้อนอยู่
เอาอะไร อืมต่อมันติดสู้
เอ้าไม่เชื่อเซิร์ฟไป
ไปอยู่ไปอยู่ไป
จะเบิร์นมาหนากูไอ้เหี้ย
เล่นไปเลยเพื่อนเล่นไป
เหมือนบ้าเลย
ไปเดฟก็ได้ผมดันกลางรอบนะฮะ เดี๋ยวกูถอยก่อนนะเพื่อน
เออเออ
เอาเอาเอาอะไรอ่ะกูก็โดดตามได้อะ
<laughs> double อีกแล้วไอ้สัสเอ้ยตัดเว้ย เนี่ยใครจะไปสอนมึงทันวะไอ้สัส
มันโดดได้
ไปอยู่เพื่อนไป มีวาป่ะมีวา
อุ้ย เกม
สวย
ไม่นั่นอ่ะไม่อติตอนมันโดดมา
มาแล้ว
มันโยกเลนที่เพื่อน ต้องพยายามชนไฟได้
เต่ามันต้องไปไล่ฆ่าเว้ยของมันเยอะพอจะไล่ฆ่าได้แล้ว เราอะต้องนั่นบ้างให้มันไปกับเบเฮสองคน
อืมเราดันกลางแบบเราต้องลอยมันมา เพราะตอนนี้มันกูไหวหมดอ่ะ เฮ้ยเวลวับ
ไม่ตายหรอก กูเก็บไว้ไว้ก่อน
ไม่ตามวาร์ปมาเลย ตามกูไว้แต่
เต่ากูทำอะไรวะ กูแล้วมั้ง มึงต้องไปกันสองคนเบเฮกับเต่าอะกูต้องดันบ้านกูกูต้องสับดอนไง มึงสองคนอะปิดได้
ต้องเล่นต้องเล่นนะเล่นไปเล่นดูคู่
ให้มันติดผมก็ได้ไปมองให้มันดันบ้านสองคน
เออให้มันให้เต่าเอฟเลยแล้วเรามองอสามคนก็ได้ทั้งนั้น
เออเดี๋ยวเว้นเดี๋ยวหา หานู่น มีว้าป่ะเนี่ยเป็น เอาล่างต่อได้นะเพื่อน
ได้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 
ต้องสู้แล้วไม่ได้แล้วตอนนี้
นี่กูไม่เล่นตอนออกไปที่ติดนานแค่ไหนเลย
อืม
ผมไปทันไปทันนะ
วิ่ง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 ตามทันตามทัน
ทัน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  ดันดันต่อ
ขึ้นบาร์อะไรก็ได้ปะ
เอาป้อมแตกก่อนแตกได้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  ที่บ้านที่บ้านที่บ้าน ตีบ้านแตกก่อนถ้าบ้านแตกเราเล่นได้สบายสบาย
ได้ระวังนะกูหมดนะ
รอบึ้มรอบึ้ม
อะไรไม่ตายอยู่แล้ว
มันโดนผิด
โอ้ยไอ้เชี่ยเดินติดคีปไอ้สัตว์ กูเดินติดคีปเมื่อกี้
รอเปล่ารอ
ถ้าทำถ้ามันช่วยไม่ได้ก็ปล่อยเลย
อ่าปล่อยแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย โอเคให้เบย์มันรอดอยู่ เมื่อกี้กูเดินติดคีปเมื่อกี้เดินออกมาไม่ได้
อืม
เดินมาปุ๊บแล้วคีปมันเกิดพอดีแล้วกูก็วนหน้ากลับ เดี๋ยว
จริงนะถ้ากูเป็นเต่ากูขึ้นโคเด็กอะไรเงี้ย
อะไรวะอะไรวะเมื่อกี้มันซื้อมันซื้อมาตัว
ใครบายมาวะ
ไวล่าไวล่าไวล่า
ไม่มีวามนะเต้ย
เอาไว้ ถ้ากูไม่ห้ามไม่ตาย
มันไม่รอดอ่ะ กระโดดมานี่ได้นะเดี๋ยวยิวให้
วาร์ปวาร์ป
มาได้นะผมเปิดอยู่นะ
เมื่อไหร่เต่ามันจะออกทาวาไปเฮีย จะได้ไปเดฟบนอย่างเงี้ยจังหวะบวกค่อยวายพีม
เต่าหาเก็บพวกตัวมันแยกดันก็ได้นะรอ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 
จะเอาของ
แต่ไอ้พวกนี้
เดี๋ยวผมไปเก็บมาให้เดี๋ยวผมไปฆ่า
เออไปไป ไม่คลองเดี๋ยวค่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันยื้อข้างล่างให้ไม่ไม่บวกสุดบวกสุด
โอเคโอเค
สเปลซันเดอร์นี่หว่า
ยังวาร์ปไม่ได้นะเพื่อนวาร์ปไม่ได้
เฮ้ยเต้ยกูโดน
ตัวตีทันมั้ย
ไม่ตายไม่ตาย
แต่ด้านบนห้า
ไม่รอดนะบวกไว้ก่อน ไม่รอดนะกูบอกเลย
ต้องกูดิวะตาโปด
โอ้